ล่าสุดอะหนูเห็นดีไซเนอร์ไปส่งมอบงานให้ที่ที่หนึ่งมา
อืม
คือเขาเป็น co-working space ขนาดเล็กอะแต่ด้านในเนี่ยครบเลยเออ
อืมอืม เออจากแปลนพี่ก็ว่าครบนะ
อืม
เดี๋ยวนะห้องนี้ใช้พื้นที่แค่37ตารางเมตรเองเหรอคือน้อยมากเลยนะ
พื้นที่ใช้น้อยมากแล้วมีครบหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโซนทำงานระยะสั้นๆหรือว่าโซนนั่งคุยกันแบบเล็กๆน้อยๆ2คนใช่ปะหรือว่าการประชุมขนาดย่อยที่แบบนั่งกัน 4คนแบบเนี้ยก็สามารถใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มค่าในพื้นที่แค่37ตารางเมตรอะพี่ว่าคุ้มปะ
อืม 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 พี่ พี่ว่าคุ้มมากเลยนะแล้วก็เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นสีสันเลยนะมันทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันสดชื่นแล้วคนที่เข้ามานั่งทำงานหรือว่านั่งพักผ่อนในเนี้ยมันทำให้เพิ่มเติมไอเดียใหม่ๆได้ด้วยสีจริงๆนะ
อืม อืม จริง ยุคสมัยใหม่ใช่ป่ะทำงานใน Open Workspace แบบเนี้ยมันต้องมาคู่กับความครีเอทีฟนะพี่คือแบบพอเห็นแบบเนี้ยแล้วมันทำงานในนี้ได้เลย
อืมอืม เนี่ยเขาจัดเนี่ยมีทั้งโซฟา hot desk แล้วก็มีโต๊ะเนี่ยสำหรับประชุมงานใช่ปะแต่มันรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะทั้งที่พื้นที่แค่37ตารางเมตรเองอะ
อืม ใช่
อืมดีไซเนอร์คือเก่งมากเลยอะ
จริงสุดๆ
อืม